สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กลับมาเหมือนเดิมเหมือนเคยครับ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันที่สิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการนี้ยังคงเวียนวนอยู่กับการบ้านการเมือง ขยับไปเรื่องอื่นบ้าง ก็เจอประดาแฟนคลับบ่นบอกว่าบุญรวี คุยเรื่องการเมืองอย่างเดียวเถอะ อย่าไปคุยเรื่อง สเพเหระวันก่อนเนี่ยเอาเรื่องลุงพลมาคุยโอ้โหทัวร์ลงบอกว่าอย่าอยากคุยเรื่องนี้อยากฟังการบ้านการเมืองมันลึกมันลับมันซ่อนกลกันยังไง ผมก็ไปสืบไปเสาะอยู่หน้างานครับ แต่ก็ไอ้คนที่นั่งอยู่ จอโทรศัพท์ หรือว่าจอทีวีหรือว่า นักเลงคีย์บอร์ดเขาเรียกงั้นนะครับ นะไม่ถูกใจก็บอกเฮ้ยมโนมึงไม่ใช่มึงไม่รู้จริงคือมันนะมันนั่งอยู่อย่างนั้นนะเสร็จแล้วก็ คืออะไรก็พูดออกมากวนโอ้ยผมอ่ะผมก็ตอบโต้อย่างชนิดไม่ไม่ลดละ ทีมงานก็บ่น บ่นว่าไปไล่เขาทำไม ผมบอกว่ากูจะไล่ คือไอ้พวกนี้มันไม่เป็นประโยชน์อะมันมันมันมานั่งดูเพื่อจับผิดแล้วก็ขวางอย่างเดียว แต่ประดาแฟนคลับผมเนี่ยกราบขอบพระคุณจริงๆครับยังเหนียวแน่นกันอยู่มากมายก่ายกอง นะบางวันก็พูดผิดพูดผิดพลาดไปบ้างเลยเถิดไปบ้างจำพศผิดบ้างมันปกติธรรมดาของคนที่นั่งพูดติดต่อกันหลายท่านก็บอกพูดช้าๆหน่อย มันเป็นสไตล์ผมครับถ้าวันไหนผมพูดหงอยๆเหงาๆนะแสดงวันนั้นป่วย แต่ว่า มันเป็นสไตล์อย่างนี้ครับมันเป็นสไตล์อย่างนี้คือสไตล์ผมไม่เหมือนคนอื่นที่เขามานั่งจัดรายการพันอย่างเนี้ย นะจะต้องเอาสาระเอาตัวเลขนู่นนี่นั่นมา คือมันสูงไปอ่ะ พอมันสูงไปมันก็ไม่ใช่รายการข่าวตลาดล่าง รายการนี้เป็นรายการข่าวตลาดล่างรายการแบกาดินล้อมวงนั่งคุยให้ฟังกันนะครับก็ดูกันชมกันมาตั้งเกือบปีแล้ว ก็กราบขอบพระคุณจริงๆฮะอารัมภบทได้เท่านี้จริงๆ ทีนี้ ทีนี้ หลังจาก นายกลุงตู่เนี่ย ขยับเข้าไปยังไงอีเป็นคนไม่ถอยอ่ะ ไม่ถอยไอ้เรื่องการตั้งพรรคมงพรรคใหม่นั่นเป็นเรื่องของปลัดชิงแต่ว่า บวกลบคูณหารแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่พลังประชารัฐต้องยึดให้ได้ ต้องเป็นแคนดิเดตนายกใหม่ในพลังประชารัฐให้ได้ คำว่าแพ้ไม่มีสำหรับคนชื่อยวยเอ้ยคนชื่อประยุทธ์ไม่มีครับ ฉะนั้น นี่คือลับลวงพราง ลับลวงพรางเขาไม่แน่จริงเขาไม่ปลดธรรมนัสออกจาก รัฐมนตรี ไม่แน่จริงไม่ปลด ฉะนั้นทีมงานที่ทำงานให้นายกเคียงข้างนายกเนี่ย เขาเป็นฝ่าย ที่ เขาเรียกว่าฝ่ายบุญครับ บวกลบคูณหารแล้วว่า นี่คือกบฏ ของพลเอกประยุทธ์ และเขาจะไม่ไว้หน้า เขาลุกคืบต่อไป แล้วเขามั่นใจว่าจะสำเร็จเมื่อวานผมบอกแล้วไงคอยรอดูปลายเดือนนี้ก็แล้วกัน รอดูดูปลายเดือนนี้คือถามกันตรงๆจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ได้พลเอกประยุทธ์มาเป็นแคนดิเดตนายก ตอนเลือกตั้งปีหกสองเนี่ย จะสามารถได้สสขนาดนี้ไหม ช่วงนั้นประชาชนก็ยังสับสน ยังสับสนยังหวังพึ่งว่าเฮ้ย ประยุทธ์เข้ามาอีกเนี่ยน่าจะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้ดี บ้านเมืองจะสงบ เพราะตอนนั้นมันรบพุ่งกันน่าดูระหว่างสองฝ่ายหลายสีครับ ผู้คนในบ้านเมืองไทยเนี่ยคนไทยชอบความสงบผมเข้าใจ พอมีคนเข้ามาสร้างความสงบ เขาก็แบ่งฝ่ายครับ แบ่งฝ่ายเป็นสลิ่มฝ่ายหนึ่งยังไงก็หลับหูหลับตาเชียร์ประยุทธ์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มีเหตุผลบอกเฮ้ยพอสักที พอสักที คุณอยู่มาหลายปีแล้ว น่าจะพอได้แล้วให้บ้านเมืองมันเดินไปในทิศทางประชาธิปไตยสากลคือจัดให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ ให้มันเป็นสากลครับ แต่แล้วก็ไม่ผ่านด่านอรหันต์ ไม่ผ่านด่านอรหันต์ตอนที่พี่น้องประชาชนหรือกลุ่มเยาวชนเขาออกมาเรียกร้องมืดฟ้ามัวดินนะระยะแรกๆระยะแรกๆมืดฟ้ามัวดิน แต่เผอิญคนในกลุ่มเนี่ย ไปแตะต้องสถาบัน คนก็หนีไปเยอะ หนีไปเยอะ จัด ชุมนุมทีก็มีคนน้อย มีคนน้อย ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จ คือการจะประสบผลสำเร็จในทางการเมืองเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันต้องอยู่ที่มือในสภา แต่มือในสภาเนี่ยมันมีกล้วยเลี้ยงอยู่ หลายคนก็อุดมไปด้วยกล้วย เหนืออุดมการณ์นะเวลานี้ ฉะนั้น ความจริงก็คือความจริงประยุทธ์ก็ต้องยึดพลังประชารัฐต่อ พรรคประหลัดชิงนั่นก็คือพรรคอะไร เปรียบไปมันก็เหมือนว่าแตกแบงค์พัน เหมือนกับสมัยเลือกตั้งคราวที่แล้วอย่างผมบวชบอก เริ่มแรก เริ่มแรกท่านทั้งหลายคงจำได้คุณชวนคลองรัฐมยมเป็นคนตั้งพรรคพลังประชารัฐ มีหัวหน้าพรรคอุตมะชื่ออุตมะสาวนายนมีเลขาชื่อสนธิรัตน์ พลเอกประวิตรเข้ามาทีหลังเข้ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์ทีหลังนะครับ ตอนหลังทีมของคุณสมคิดดร.สมคิด ก็หลุดจากโผไปนี่คือเกมอำมหิต ลาออกก่อน ก่อนที่เขาจะปลด ถามว่ามีความถ่วงความผิดอะไรไม่ใช่แล้วครับเพราะต้องเอาตำแหน่งตำแหน่งแห่งที่ไปให้กับนักเลือกตั้ง คุณสมคิดลาออกอุตมะลาออกสนธิรักษ์ลาออกเขาเรียกว่าสี่กุมารก็ลาออกไป ลาออกไป พลเอกประวิตรเป็นประธานยุทธศาสตร์ ก็ได้รับ ฉันทานุมัติจาก พี่น้องสามปอด้วยกันบอก พี่ป้อมพี่ป้อมมาคุมพรรคให้ดีก็แล้วกัน พอมาคุมพรรค เขาก็จัดวางคุณอนุชา นาคาสายเป็นเลขา พอถึงตรงนี้ฮะคุณอนุชาก็ไม่ได้ ทำงาน ให้พรรคอย่างเข้มแข็ง ธรรมนัสหน่วยก้านดี เป็นคนคุมทัพ ไปเลือกตั้งซ่อมห้าหกแห่งธรรมนัสชนะหมด ก็เลย มีการเปลี่ยนแปลงกันขึ้นให้ธรรมนัสมาคุมพลังประชารัฐ แต่ทีนี้ข่าวเนี่ยมันลอดหูไปถึงพลเอกประยุทธ์ว่าเฮ้ยธรรมนัสจับมือกับดูไบ ข่าวนี้ฮือฮากันว่าเฮ้ยพลังประชารัฐจะรวมกับเพื่อไทย ถามว่าเป็นความจริงไหมมีการคุยกันจริงๆนั่นแหละครับเกมอำมหิตก็เริ่ม เริ่มที่ปลดธรรมนัสและนฤมล เพราะมีข่าวว่า จะมีการแจกกล้วยแจกอะไรกันเพื่อที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ ประยุทธ์เขาก็สู้ครับ อีกก็มีนายทุนของอีก นายทุนพลังงานกระโดดเข้ามาอุ้มฮะยกสวนกล้วยให้ทั้งสวนเลย นี่คือความเป็นมาตรงนี้ครับ ฉะนั้นเรื่องการยึดพลังประชารัฐ มันเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปแต่จะยึดได้ไม่ได้เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งแต่ค่อนข้างว่า เขาจะยึดได้ ธรรมนัสเขาก็ไม่ยอมครับ ไม่ยอมสังเกตได้อย่างที่ผม เอามาเป็นคอนเทนต์วันนี้พาดหัววันนี้ว่าธรรมนัสฮึดสู้ประยุทธ์ ตีกระทบคราดครับ หลังจาก คุณพีรพันธ์ พีรพันธ์เข้ามา ในพรรคปฏิเสธกันหมดว่าเข้ามาในตำแหน่งอะไรเข้ามายังไง เป็นสมาชิกหรือเปล่า เป็นสมาชิกแล้วทำไมล่ะครับ แล้วทำไมนายทะเบียนพรรคไม่รู้ นายทะเบียนพรรคไม่รู้เลยครับ เกี่ยวกับเรื่องธรรมนัสเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ผู้สื่อข่าวไปถามคุณบุญสิงห์วรินทลักษณ์ ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อ บอกไม่รู้มายังไงไม่รู้ ไม่เกี่ยวข้องกับพรรค แสดงว่าในพรรคเนี่ย ที่คุยกันแต่แรกแล้วเนี่ย หลังจาก บิ๊กน้อยเข้ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์ แล้วก็ออกมาบอกสสว่า เวลานี้เลิกกลุ่มกวนกันสักทีไว้ ต่อไปสสพลังประชารัฐต้องมีกลุ่มเดียวคือกลุ่มบิ๊กป้อมกลุ่มลุงป้อมหรือกลุ่มหัวหน้าพรรค แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นถ้าลึกลึกลึกเข้าไปจะรู้ว่า มันไม่ใช่สามก๊กแล้วเวลานี้มันมีแปดก๊กครับ แปดก๊กจริงๆ แปดก๊กครับที่มีกันอยู่เวลาเนี้ย หลายก๊ก นะก๊กธรรมนัส แต่ก่อนเป็นสี่ชอเหลือสามชอ ก็มีณฤมลมีธรรมนัสมีอธิรัตน์มีวิรัต ก๊กอีกก๊กหนึ่งอีกชอหนึ่งรัฐมนตรีช่วยคนสันติพร้อมพัฒน์ ก็ไปแตะมือกับเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่น และก็ และก็ ที่ทำการพรรค ที่อยู่ตรงข้าม ศาลอาญาก็เป็นที่ทำการพรรคเป็นอาคารของคุณสันติพร้อมพัฒน์ หลังจากมีปัญหาตรงนี้ธรรมนัสประกาศไม่เข้าสำนักงานพรรค จะเห็นว่าตอนหลัง ถ้าท่านสังเกตแล้วจะมีการประชุมกันที่รัฐสภาครับ ธรรมนัสไม่เข้า ไม่เข้าประชุม การแตกหักในพรรคมันยังมีอยู่ร่องรอยยังมีอยู่ ธรรมนัสประกาศไว้ว่าผมไม่โกรธผมจำนาน แต่ แต่รอวันนั้นก็แล้วกันว่า ใครที่หักกับผมเนี่ย จะได้รับการเข้าเลือกตั้งหรือเปล่า เพราะคณะกรรมการจัดสรรคนเข้าเลือกตั้งเนี่ย ประมาณสิบกว่าคนเนี่ยเป็นคนของธรรมนัสทั้งนั้น ที่จะเป็นคนพิจารณา ให้คนสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะบัญชีรายชื่อหรือไม่ว่าจะเป็นสสเขต กลุ่มธรรมนัสส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นสสภาคเหนือครับ มีคุณบุญสิงห์วรินทลักษณ์คุณธนัททวีเอื้อกูลคุณภาคภูมิสสตากไผ่ลิกสสกำแพงเพชรสัญญาคุณสัญญาสสนครสวรรค์ใช่ไหมวัฒนาสิทธิวังสสลำปาง แล้วก็สสนครอีสานก็ ก็มีตั้งเป็นสิบคนนะเอกราชช่างเหลา วิรัตรัตนเศรษฐ์ภาคใต้ก็อีกซุ้มหนึ่งที่ธรรมนัสไปช่วยเขาไว้ กลุ่มคุณสันติก็มีห้าคน นะสามิตรก็ยังเป็นกลุ่มอยู่กลุ่มปากใต้ยังเป็นกลุ่มอยู่กลุ่มลุงป้อมก็เป็นนับไปนับมา ประมาณสักแปดก๊กครับ นี่คือเรื่องราวในพรรคพลังประชารัฐ ฉะนั้นการเข้ามาของ พีรพันธ์ เป็นการเข้ามาที่ เลขาธิการพรรคเขาไม่รับรู้นายทะเบียนไม่รับรู้ และเขาก็รู้ว่าการเข้ามาเขาเนี่ยเป็นการแหย่ขาเข้ามาเพื่อที่จะยึดพรรค เพราะพีรพันธ์เป็นคนของประยุทธ์ที่นั่งอยู่หน้าห้อง ยอมลาออกจากสสพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็มาอยู่หน้าห้องพลเอกประยุทธ์ครับ เป็นคนข้างกายพลเอกประยุทธ์ ฉะนั้นเป็นมือทำงานให้พลเอกประยุทธ์ครับฉะนั้น ไปโกหกใครเขาไม่ได้แล้วครับ พี่น้องประชาชนเขาไม่เชื่อแล้วครับที่เขาติดตามการเมืองเขาสนใจการเมือง ทีนี้การเมืองมันก็เดินมาถึงจุดนี้ จุดนี้ในขณะที่ นักการเมืองทั้งหลายเนี่ยออกมาคลุกฝุ่นคลุกโคลนกันเต็มตัวเลย มีคดีกันทั้งนั้น คดีเงินทอนบ้างคดีไม่ชอบมาพากลคดีทุจริตคดีอะไรจะสังเกตเห็นนะ เงียบไปนานโผล่ออกมา ก็คดีของบิ๊กป๊อกอนุพงศ์ อยู่ที่ปปชครับ เซ็นที่ดินป่าชุมชนซึ่งเป็นที่ดินป่าสาธารณะ ขยายเป็นเขตโรงงานให้บริษัท เค ที เค ในเครือของกระทิงแดง ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ ตอนนี้ปปชยังไม่เปิด ยังไม่เปิด บัญชีทรัพย์สินของลุงป้อมเกี่ยวกับนาฬิกาคงรูป เป็นมายังไงแต่ศาล ศาลปกครองกลางเนี่ย ได้มีคำสั่งออกมาแล้วให้เปิดเผยคดีนาฬิกาคงรูปที่ปปชบอกเป็นนาฬิกาคงรูป เดี๋ยวก็ได้ฮือฮากัน เลขาธิการพรรคธรรมนัสก็มีคดีอยู่มีเรื่องไม่ใช่มีคดีมีเรื่อง อยู่ในปปชเกี่ยวกับการแจ้งบัญชีทรัพย์สินเท็จปปชเขาก็เข้าสืบสอบในเชิงลุก ประยุทธ์ก็โดนคดีอยู่ คดีอาญาคนตั้งห้าแสนไปยื่นฟ้อง คดีในปปชมีเรื่องในปปชก็คือเรื่องถูกฟ้องการบริหารโควิดล้มเหลว สุริยะกับพวกนี่ไปดึงของเก่าขึ้นมาครับสมัยซื้อเครื่องบินการบินไทย ซื้อไปสิบลำ ห้าหมื่นสามพันล้านบาทนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่เมื่อวานฮือฮาครับ น้องนายกครับพลเอกปรีชาจันโอชาแสดงบัญชีทรัพย์สินเท็จซึ่งปปชเขาลงมติเก้าต่อศูนย์ มันก็ มันก็อะไร ทะแหลแถทะแหลทลาไปถึงนู่นน่ะลูกชายปฐมพล จันโอชาที่จดทะเบียนบริษัทในค่ายทหารกองทัพภาคสามค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส มันก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นวิบากกรรมกันไปใหญ่ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนฝ่ายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมของผมเนี่ย ก็เจอไปแล้วถูกจำคุกไปหกคดีรวมสิบสองปีครับ ศาลสั่งเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจำคุก สิบเท่าไหร่อ่ะสิบสองปี ยกฟ้องสองคดีเหลือไต่สวนในคดีชั้นปปชอีกสองคดี นะคดีซื้อเครื่องบินกระสุริยะก็โดนด้วย เนี่ยเรียบร้อยหมดครับ ผมจำเป็นต้องเอามาเล่าทุกฝ่ายไม่ได้ไปเข้าข้างใคร เล่าทุกฝ่ายให้พี่น้องได้เห็นครับว่านี่มันคืออะไร ฉะนั้นการเมืองณวันนี้เมื่อวาน ในทางการข่าวของผมก็ยืนยันว่ายังไม่ยุบสภาตอนนี้ วันนี้ ก็มีเหตุผลมาประกอบโดยการแถลงข่าวของวิษณุ เครือ วิษณุ รองนายกรัฐมนตรี บริกรเนติบริกร บอกว่ายุ่งตายห่าถ้ายุบสภาตอนนี้จะทำไงอ่ะ บัตรเลือกตั้งสองใบที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ทูลเกล้าไปแล้วเมื่อวันที่สี่ ธันวาคมเมื่อวันจันทร์ก่อน มีเวลาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับในการที่พระองค์จะใช้พระราชวินิจฉัยในการลงทรงลงพระประมาภิไธย มีเวลาอีก สองเอ่อสองมกราเนี่ยนะครับสุดสิ้นสุดเอาสองมกรา ฉะนั้นสมมุติผมสมมุติให้ฟัง ถ้าเลือกตั้งตอนนี้ ถ้าประกาศยุบสภาตอนนี้ เขาก็ใช้บัตรใบเดียว นะเลือกตั้งก็สามร้อยห้าสิบเขต ไม่ใช่สี่ร้อยนะสามร้อยห้าสิบเขตตามรัฐธรรมนูญเก่า ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยห้าสิบคนในขณะที่ประกาศเลือกตั้งแล้วคนกำลังไปเลือกตั้ง แต่มีการลงทรงลงพระประมาภิไธยประกาศในราชกิจจานุเบกษาจะทำยังไง มันก็ต้องกลับมาใช้เลือกตั้งสี่ร้อยเขต และบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคน มันก็ยุ่งครับ มันก็ยุ่ง แล้วจะทำยังไง ปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาที่ ที่หลายคนก็คิดกันครับ คิดกันว่าถ้าออกมาอย่างนี้มันก็ยุ่ง ยุ่ง แต่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลรัฐบาลก็ ผมก็บอกว่ามันเป็นอย่างนี้ยุบสภาตอนนี้ ยังไม่มีทางก็ต้องรอปีหน้ารอให้งบประมาณปี หกห้าได้ใช้ มันเริ่มใช้แล้วแต่เงินมันจะออกช่วงเมษานู่น มันยังมีเงินทงเงินทอนอะไรกันอยู่เขาจะรอกันตรงนั้นนี่ในเชิงลึกเชิงลับที่เขาคุยกันใต้โต๊ะใต้ดิน นะ คุยกันในรูครับเรื่องพวกนี้ก็คุยกันในรูแต่ผมเอามาเปิดโปงนอกรูเอางี้ก็แล้วกัน <laughs> และอีกอย่างหนึ่งที่ เรียนให้พี่น้องทั้งหลาย แฟนคลับทั้งหลายได้ทราบก็คือการประชุม อี อี ซี ซึ่งเดือนธันวาใช่ไหม เป็นการประชุมนานาชาติยี่สิบกว่าประเทศ ไทยเราเป็นเจ้าภาพ ฉะนั้นการยุบสภาเนี่ย แน่นอนประยุทธ์ก็ต้องรีบเลือกตั้งตามกฎหมาย ประยุทธ์ก็ต้องเป็นอะไร เป็นรักษาการนายก แล้วจะไปยืนเทียบบ่าเทียบไหล่กับ สมเด็จฮุนเซนหรือจะไปเทียบบ่าเทียบไหล่กับโจไบเดนประธานาธิบดีรัสเซีย มันดูแล้วไม่เหมาะสม นานาชาติเขาไม่เชื่อถือเพราะคุณเป็นรัฐบาลรักษาการ รัฐบาลคราวหน้าเลือกตั้งใหม่อาจจะไม่เป็นประยุทธ์ก็ได้นี่เขาคิดของเขาในเชิงอย่างนี้ แต่ถ้าเราคิดในเชิงคนไทยเนี่ย ระบอบประยุทธ์เขาไม่ยอมหรอกครับ เขาไม่ยอม หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาเงินกู้เข้าสภาอีกอาจจะถูกล้มกลางสภานู่นนี่นั่นกฎหมายสาธารณสุขที่จะเข้าไป เพื่อที่จะยกเว้นบางเรื่องให้กับหมอพยาบาลส่วนหน้าบุคลากรส่วนหน้าอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อไม่ให้ต้องติดคุกติดตารางเพราะทำอะไรไว้เยอะแยะหมดเนี่ย นะเขาก็อยากทำอย่างนี้ เขาบอกประยุทธ์จะคว่ำแน่กลางสภา ผมก็บอกว่านี่ระบอบประยุทธ์นะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าเป็นนักศึกษานักเรียนเขาเรียกว่า ตำราประกอบการเรียนครับ ประกอบการเรียน มันเป็นรัฐบาลศรีธนญชัย มันคาดหวังอะไรไม่ได้แล้วครับเขารับลวงพรางตลอด สมมุติว่าแพ้โหวตในสภาเนี่ยเอาแพ้โหวตในสภา ก็เขาไม่ออกก็ทำไงอะ เฮ้ยมันต้องออกมันอะไรเป็นไหนกฎหมายตรงไหนบังคับรัฐธรรมนูญฉบับไหนบอกไว้ ก็กูไม่ออกอะ คือตัวเองยังคิดว่าตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์เป็นเจ้าของ อำนาจทั้งหลายทั้งปวงในประเทศนี้ เป็นเจ้าของอำนาจในสามอำนาจในประเทศนี้ยังคิดยังฝันยังละเมอเพ้อพกอย่างนั้น และเขาก็ทำได้ เขาก็ทำได้เป็นอำนาจของเขาตั้งวุฒิสมาชิกมาสองร้อยห้าสิบก็เขา และวุฒิสองร้อยห้าสิบก็มาคลอดลูกเป็นปปชมาคลอดลูกเป็นศาลรัฐธรรมนูญมาคลอดลูกเป็นกกต ถามว่ากรามการเกรงใจมันไม่มีเหรอมี มี นี่คือระบอบประยุทธ์ เขากลัวแล้วว่าเขากลัวว่าเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำอย่างที่ผมบอกฉี่ไม่สะเด็ดน้ำต้องเอาให้สะเด็ดน้ำแล้วเขากลัวทักษิณมากนักหรือเขาไม่กลัว สื่อมวลชนต่างๆบอกเฮ้ยกฎหมายฉบับนี้บัตรสองใบเนี่ยเลือกแล้ว พรรคที่จะแลนสไลด์ก็มีคะแนนเลือกตั้งจะเทเข้ามาเทเข้ามาให้กับพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล มันไม่แน่บ่นะไม่แน่หรอกนายมันบ่แน่หรอกนาย ระบอบประยุทธ์เขายังคุมการเลือกตั้งอยู่ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำบัตรเขย่งจำได้ไหม ยังมีอยู่ แต่จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน คุณเคยดูราชา ราชากลระดับโลกไหม เขาเล่นจนเราจับไม่ได้ รู้ทั้งรู้แต่เราจับไม่ได้ ราชากลนะเขาเล่นกลกัน เหมือนกัน เหมือนกันเขาใช้วิชาอันนั้น มาดำเนินการที่พี่น้องทั้งหลายเห็นไอ้ที่บอกว่าผิดมันก็ไม่ผิดประยุทธ์เป็นอะไรต้องไปใช้หนี้เหมืองทอง ศาลรัฐธรรมนูญบอกประยุทธ์ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ คนก็ตกใจกันชิบหายยกใหญ่เลยเฮ้ยแล้วมึงกินเงินเดือนจากไหนวะเนี่ย ประยุทธ์อยู่บ้านหลวงทนโทษอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่ในค่ายทหาร ประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในค่ายทหารเอ้ยไม่ใช่ประยุทธ์ไม่ได้อยู่บ้านหลวงไม่มีความผิดเออ พลเอกประยุทธ์ถวายสัตย์ปฏิญาณตอนเข้าตำแหน่งนายกไม่ครบ ถ้าเป็นคนอื่นล่ะ แต่นี่ระบอบประยุทธ์ครับ ระบอบประยุทธ์ไม่มีใครจะเอาความผิดประยุทธ์ได้คุณไปฟ้องห้าแสนคน ไปฟ้องกัน ก็ ก็ก็ประดูกันก็แล้วกันผมก็ไม่อยากจะจะ ไม่อยากจะพยากรณ์ไปก่อนหรือมโนไปก่อน หรือร้องไปที่ปปชว่ามีความผิดนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเรื่องการบริหารวัคซีนโควิดบ้าบอคอแตกอะไรนั่น มันก็ทำให้พวกเรานี่เหนื่อย พี่น้องประชาชนก็เหนื่อยตามพี่น้องประชาชนก็ทุกข์ยาก ตราบใดที่ยังเป็นระบอบประยุทธ์ นะระบอบประยุทธ์เขาจะไม่ยอมคว่ำก็สู้กับระบอบทักษิณมันสองฝ่ายเนี่ยฝ่ายหนึ่งก็เชียร์ทักษิณ ทักษิณนั่งอยู่ดูไบไม่ได้เข้ามาเวลานี้ เขาซุ่มเงียบอยู่ถามว่าตัวที่เป็นแคนดิเดตนายกน่ะมีไหมเขามี เขามีครับอย่างที่ผมแพลมๆมาสองสามคนเนี่ยพลตำรวจเอกวินัย นะทองสอง นะและก็อาจารย์ชัยเกษม นะหรือว่า อาจจะเป็น นักธุรกิจใหญ่ เจ้าของสินสิริ เศรษฐาทวีสิน หลายคนก็บอกเอ้ยคุณเศรษฐาไม่เอามันบ่แน่ดอกนาย ยังมีอีก คือคนอย่างคุณทักษิณเนี่ยถ้าเขาเปิดอะไรมาเนี่ยพัว พัว ผิดหรือถูกเท่านั้นแหละครับ เหมือนกับไทยรักษาชาติเห็นไหม ถ้าเขาเปิดอะไรออกมาเนี่ยคนก็ฮือฮา แต่เวลานี้ยังเปิดไม่ได้ นะอยากเหมือนกันอยากจะบอกอยากจะเปิดให้คนเห็นแต่ก็ยังมีการถกเถียงกันเพราะสสกลุ่มอีสานเนี่ยมันเยอะเขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับเฮ้ยเอาชัยเกษมมันขายไม่ได้เอาพลตำรวจเอกวินัยมันยังขายไม่ได้มีใครรู้จัก เศรษฐาทวีสิน มันจะเข้ามาอยู่ที่พรรคก่อนแล้วก็ออกมาหาเสียงออกมาทำอะไรด้วยกัน นี่มันก็มีประเด็นหลายอย่างที่คิดกันในพรรค นะ โทนี่วูดซัมเขาก็ต้อง ต้อง รักษาน้ำใจคนในพรรคเขากลัว กลัวสมองไหล เพราะกล้วยมันเยอะ มีหลายคน นะบอกว่าเอ้ยอยากเป็นรัฐบาลต้องไปอยู่พลังประชารัฐแต่เป็นฝ่ายค้านมาเดินเคียงข้างประชาชนในการสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตย อาจจะเขินเขินเอ้ยไปอยู่พรรคปลัดขิงก็ได้ คือการเมืองมันลึกดูตอนนั้นก็แล้วกันแต่วันนี้ยืนยันว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง และ ดูการสับประยุทธ์ในพรรคพลังประชารัฐที่ผมบอกว่าธรรมนัสฮึดสู้ประยุทธ์ เขาบอกว่าพรรคสุดท้ายของเขาแล้วเขาจะไม่ยอมไปไหนเขาจะสู้อยู่นี้และเขาจะกอดคอกันได้ไหม มาดูละครการเมือง นะว่าสุดท้ายประยุทธ์จะยอมกอดคอกับมนัสไหม และมนัสจะยอมเข้าไปก้มกราบประยุทธ์ไหม คุณมนัสเข้ามาเร็วนะฮะเป็นสสแค่สองปี อายุราชการการเมืองยังอยู่อีกเยอะ อายุแค่สี่ห้าสิบ ยังไปเยอะอายุอ่อนกว่าประยุทธ์กับยี่สิบปี เขายังไปอีกไกล นะ แป้งยังไปอีกไกลเพราะอายุยังน้อย ทางเดินในชีวิตการเมืองเขายังไปอีกไกล ค่อยๆไปก็ได้วันหนึ่งเขาก็อาจจะประสบความสำเร็จ อุตส่าห์ลงไปลุยน้ำแค่หน้าอก นะแต่เต้บอกว่าเฮ้ยกูนี่แค่คอไว้ไปช่วยประชาชนนี่เกทับรับแหลกแต่ประยุทธ์เนี่ยนั่งเรือไปไม่เปียกน้ำแม้แต่นิดเดียว คนเขาก็คิดกันหมดเดี๋ยวนี้ นะผมไม่ได้เข้าข้างนี่ผมเอาภาพมาให้ท่านเปรียบเทียบ นะแล้วท่านคิดเองดีไม่ดีไม่รู้ ไม่รู้ผมเพียงแต่เล่าเบื้องหลังทั้งหลายทั้งปวงให้ พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง สรุปด้วย สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายคือเบต้ากลูแคนหลายท่านถามว่าเอายังไงจะสอบถามอะไรยังไงหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างครับไม่ต้องถามมาในคอมเมนต์ผมไม่ค่อยรู้เรื่องไม่จะเป็นฝ่ายไปขงไปขายอะไรเพียงแต่เอาของดีมาบอกว่ามันสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเราเองให้พ่อให้แม่ให้ลูก นะในตำรามันใช้คำว่าป้องกันและรักษา เบต้ากลูแคนมันมีผลการวิจัยมาเป็นยี่สิบปีมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยต่างๆเยอะมหาลัยชื่อดัง ยี่สิบสามสิบ รายงานนะครับ และอาจารย์หมอของเมืองไทยได้รวบรวมพวกนี้ เอามาบอกว่าของดี นะท่านทานติดต่อกันแล้วท่านจะรู้ถ้าไปลองหน่อยลองหน่อยขวดเดียวไม่ได้ผลครับอย่าไปซื้อ และที่สำคัญ นะซื้อที่ไหนก็ได้ครับมันแต่ต้องเป็นสารสกัดจากยีสต์ขนมปังเท่านั้น ชนิดเข้มข้นเนี่ยของเบต้าวันเนี่ยนะครับและก็ต้องมีเครื่องหมายอย.เพื่อความปลอดภัยของท่าน นะการค้าขายต้องตรงไปตรงมาต้องยึดระเบียบกฎหมายเป็นหลักครับ นะ ต้องมีเครื่องหมายอย.ผมมาปิดท้ายเพราะว่า กราบเรียนให้ทราบที่พูดได้เพราะว่า เราโฆษณาได้เพราะเรามีคอคือใบอนุญาตโฆษณา นะเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนซึ่งมันบอกชัดเจนใบอนุญาตโฆษณาซึ่งคือต้องทำให้มันถูกต้องครับ ทำให้มันถูกต้องแล้วสบายใจ ด้วยกันทางนั้นในการที่จะทำงานตรงนี้หลายท่านบอกเฮ้ยโฆษณาเยอะตรงนั้นอันนี้ต้องกราบเรียนนะครับว่ารายการนี้เนี่ย อ พอพอเราคุยออกไปแล้ว ลิขสิทธิ์ก็เป็นของ YouTube ฉะนั้นโฆษณาที่ท่านฟังอยู่เนี่ยผมไม่รู้หรอกครับผมไม่ได้ดูตัวผมเองไม่ได้ดูว่ามีโฆษณาอะไรบ้าง เขาก็ใส่ไปหลายรายการเขาก็ใส่อย่างเงี้ย รายการข่าวจากช่องใหญ่ๆอย่างเขาก็มีโฆษณา หลายแห่ง แม้กระทั่งรายการข่าวทางโซเชียล ของ หลายแห่งเขาก็ก็อย่างนี้เพราะว่าคนเรามันจะต้องทำมาหากิน ต้องมีข้าวสารกรอกหม้อทุกคนครับต้องเข้าใจกันอย่าโกรธกัน นี่ปิดท้ายอย่างนี้นะครับกราบขอบพระคุณจริงๆสำหรับแฟนคลับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสผมขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมกันถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนรายการกดติดตามและก็ ขอบพระคุณจริงๆที่ช่วยกันแชร์ รายการนี้ นะลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ